วันไหนปลากระป๋องก็ปลากระป๋องมาชนกัน
มารวมกัน
<laughs> เอาปลากระป๋องเหมือนกันไม่กล้าออกมา หนังสติ๊กในตำนานเลยนะครับเนี่ย มีวัวกี่ตัวครับ
วัวยี่สิบยี่สิบเอ็ดตัวครับ
โอ้โหนี่ครับผมแต่ละคนนะครับ
ช่วงว่างๆก็ทำอย่างนี้เลยครับ
งานฝีมือเนาะ
ช่วงว่างๆก็ดูวัวบ้างนั่งเล่นคุยกันบ้างเหลาไปบ้างอย่างนี้มันก็
พอได้ส่งลูกเรียน
อืม
ครับผมโอ้โห ผมต้องถาม <laughs> พอได้ส่งลูกเรียนสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมขี่รถผ่านมานะครับผมโอ้โหดูวัวนะครับ เกือบร้อยกว่าตัวนะเนี่ยสวัสดีครับผมทั้งสามท่านนะครับผมแนะนำตัวสักหน่อยครับผม
มีมี
อ่านางพรทองอุดมจ้าอยู่บ้านยางเก่าหมู่สิบสามจ้า
ทางนี้แหละครับ
ป่านัทวันบุญครองค่ะ
นี่
อยู่บ้านยังเก่าเหมือนกันอบตพลากรสมสวย
ลากรสมสวยครับ เลี้ยงวัวมียี่สิบตัวเองนิดเดียว
อบตเลี้ยงวัวนะคะ
ฝั่งนี้มียี่สิบตัว
อันนี้เจ้าของวัวยี่สิบกว่าตัว
ครับ
ดูสนุกสนานมากเลยนะครับ ฝั่งนี้มีกี่ตัวครับ
อันนี้มีสิบสองตัว
สิบสองตัวฝั่งนี้แหละครับ
แต่เลี้ยงเข้ากันสามสิบตัว
สามตัวจ้า
เลี้ยงเข้ากันนี่เลี้ยงยังไงครับ
อาทิตย์หนึ่งมี
อันนี้เข้ารวมกันสองเจ้าก็
สลับกันเลี้ยงอย่างนี้บ่
จ้า
อ่าสับกันเลี้ยง
ของเขาเยอะของเขาสิบแปดตัวเลี้ยงสี่วันของป้าสิบสองตัวเลี้ยงสามวันมาอีกเจ้าเลยแล้วหายวัวนู้หายวัวตามวัวมา
แต่นี่เลี้ยงเองนี่เลี้ยงเอง เจ้าหนึ่งนะ
อ๋อวัวหาย
วันนี้ วันนี้พากันพัฒนาหมู่บ้าน
ครับผม
เพิ่งมาตามวัว
อาชีพหลักทำนา
อาชีพหลักทำนา
ตอนตอนตอนทำนาก็พากันขังจ้ะ
ครับผม
หญ้าจ้ะ
วันนี้มาไม่ได้เอาเสียมมาขุดปูเลยนะกิโลละร้อยวันนี้
มา โอ้ยปูนเข้าเต็มกระเป๋านะคะ
ไหนปูอ่ะ นู่ไม่ใช่ธรรมดานะกลางคืนสเดย์โชกมรกีตาเอ้ย
วันนี้ก็ได้มาค่ะนี
กีตาโชกมรกีตาเอ้
่
โอ้โห
ย กมรกีตาเอ้ย
ปูนาค่ะนี่คืออาชีพเลี้ยงวัว
ครับผม
วันนี้ได้น้อยนะกิโลละร้อย
จะมีคนเฝ้าวัวอยู่ฝั่งนู้นนี่นะครับผมนู่นอีกมุมหนึ่งนะครับสองคนเลยบ่
สองคนทางนู้นสอง
โอ้อยู่ฝั่งนู้นอีกสองคนนะครับ
ทางนู้นอีกเจ้าหนึ่งจ้า
ฝั่งนี้อีกเจ้าหนึ่ง
นู้นอีกเจ้าหนึ่ง
สองเจ้า
ทางนู้นสองเจ้า
ทางนู้นสองเจ้าสองเจ้าก็ประมาณสามสิบสามสิบสี่สิบตัวมั้งสองเจ้าทางนู้นจ้ะ
ฝั่งนู้นสองเจ้า โอ้โห นี่ครับผมและจะมีอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับผมนู่นมุมนู้นอีกสองคนนะครับโอ้โหนี่ครับผม
ประมาณสักสามโมงจะรวมกันอยู่ทุ่งนี้หมด
ครับผม
สองร้อยกว่าตัว
ตอนเย็นจะอยู่รวมกันของเขาสิบแปดตัวเขาก็เลี้ยงสี่วันของ
จ้ะ
ครับผม
ยายของยายมีสิบสองตัวก็เลี้ยงสามวัน
ครับ
มันเหนื่อยก็เลยเลี้ยงเข้ากันจะได้หยุดมั่งหยุดทำงานบ้าน
อ๋อ โอ้โหนี่แน่นอนจริง
เสาร์อาทิตย์ก็ได้ดูหลานหลานด้วย
หยุดทอผ้าใช่ไหม
จ้าหยุดโทรผ้า
เอาเป็นว่าหาวันหยุดให้ตัวเองแล้วกันนี่ครับผมเลี้ยงวัวต้องมีวันหยุดด้วย
มีเพื่อมี
จ้ะ
นี่ครับ
งานบุญงานบวชอะไรเราก็ได้ไปกินไปรำกลองยาวรำรถแห่กับเขามั่ง
<laughs> นี่ครับผมแน่นอนจริง เห็นบอกว่าอะไร
เรา
เวลาเรานั่งกินข้าวนี่บางทีเมนูเหมือนกันใช่ไหม
จ้า
จ้า
วันไหนปลากระป๋องก็ปลากระป๋องมาชนกัน
มารวมกัน
<laughs>
ก็ก็ห่อแต่มีกับข้าวมามามานั่งรวมกันบางทีนี่บางทีเขาก็ เอามะละกอมาตำกินกันไหม
ครับผมเห็นบอกว่าบางคนเนี่ยเอากับข้าวมาเหมือนกันไม่กล้าเอาออกมาด้วย
จ้า จ้า
เอาปลากระป๋องเหมือนกันไม่กล้าเอาออกมา
พอจะปลากระป๋องก็ปลากระป๋องหมดเลย
แต่เลี้ยงวัวพอเลี้ยงวัวมันก็สนุกเนี่ย
ครับผม
มันลงกินน้ำสระตรงนี้ พอถึงเวลาสามโมงมันจะข้ามไปอยู่รวมกันตรงนั้นพอ
ตอนนี้
ครับผม
สี่โมงต้องดักไว้มันจะกลับบ้านอย่างเดียวสี่โมงนะรู้เวลาไม่รู้รู้แบบไหนบัว
ปล่อยตั้งแต่กี่โมงครับ
เก้าโมง
ประมาณเก้าโมงจ้ะบางทีถ้าไม่มีธุระก็แปดโมง
เก้าโมง
แปดโมงก็ปล่อย
ครึ่งมั่งสิบโมงครึ่งมั่งแล้วแต่จ้ะ
นั่นแนะกันออกมาไหม
ไม่ได้ไม่ได้นัดหรอกต่างคนต่างออกถึงเวลาก็ออกเหมือนกันบางคนก็ใส่ฟางให้กิน
พอพอ
ครับผม
ที่คอก
เวลาถึงเวลาที่เขาจะกลับบ้านก็ไปถึงตั้ง มันก็ไปรวมกันหมดแต่เวลาจะถึงแยกคอกมันก็คอกใครคอกมันมันก็แยกไปเอง
เออ
ครับผม
โดยเจ้าของไม่ต้องไล่จ้ะ
เนาะ ถ้าถ้าตอนไล่เข้าพอเห็น ฝูงหนึ่งเข้ามันจะไปตามกันเลย
ครับผม
ตามสี่ห้าเจ้าตามกันเดินตามกันร้อนแต่ว่าเรา
นี่
อยู่บ้านมันร้อนกว่าถ้าอยู่นี่นั่งร่มนี่สบายกว่าอยู่บ้าน
ก็อย่างนี้
ครับผม
อืม
มีความสุขคือยังไงอ่ะคือเราเรามันเป็นความชินชาแล้วนะเป็นเป็นเป็นวิถีชีวิตของคนเหมือนหมู่บ้านอยู่แล้ววันนี้ ตอนเช้ามาเราเราก็บางคนถ้าไม่มีธุระเขาก็ เขาก็ไม่ได้ให้ฟางกันจะปล่อยมาเลยแปดโมงกว่า
ครับผม
บางคนถ้าจะไปมีธุระเขาจะใส่ฟางให้กินก่อนตอนเช้าเก้าโมงสิบโมงเขาก็ปล่อยมาจ้ะ
ครับ
มาก็บางทีมารวมอยู่ทุ่งนี่แหละทั้งหมดเนี่ยว่าตอนประมาณสักเที่ยงก็มารวมกันกินข้าวกินอะไรนะทุกวันนะจ๊ะ
โอ้โหนี่ครับผม
มันเป็นถีชีวิตมันมันเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วนะ
คือหมู่บ้านนี่รวมตัวกันช่วยกันเลี้ยงเลย
อืม
โอ้โห นี่ครับผม
ถ้าอันนี้ถ้ามีงานบวชก็ บางคนก็
ไปตามรถแห่
ได้ปล่อยมาช่วยกันบางคนก็อยู่สองคนดักกันเลยดักอยู่กลางนี้แหละ
ครับผม อืม
กลัวเลี้ยงไม่ไหวก็เลยดักอยู่ช่วยงานที่หมู่บ้านก่อนถ้ามีงานที่หมู่บ้าน
คนในหมู่บ้านเขาจะเป็นฟาร์มฟาร์มฟาร์มอะไรนะ
ครับผม
ฟาร์มของสุพรรณน่ะ
บันดาล
อืม
โชคบันดาลทรัพย์ฟาร์ม
เขาจะไม่ปล่อยเขาจะเป็นฟาร์มเขาเลยเนี่ย
ก็มีมี
ครับผม
อืม
ของตะพันกับของยายกระสุบนะชโมย
ฟาร์ม ฟาร์ม
กระสบและสำเภาเขาไม่ค่อยปล่อยว่าวัวเขามีแต่เลือดร้อยวัวสวยๆ
วัวมันเขาจะจะ
อืม
เขานะเขาจะอยู่ที่บ้าน
เขาไม่ได้เลี้ยงวัวเหมือนพวกเราอย่างนี้เนาะ
อยู่แถวนั้นเขาไม่ค่อยไล่
ครับผม
หมักหลายนี่วัวบ้านๆ
ครับ
ปล่อยตามธรรมชาติ
ตอนเลี้ยงเริ่มต้นนี่เลี้ยงจากกี่ตัวครับ
สามตัว
สามตัว
เริ่มต้นบางทีก็บางทีก็ซื้อมาสองสามแม่ก็
คลอดถ้าคนดวงดีคลอดมามีแต่ตัวแม่
มาคลอดมามันก็มา ถ้าเราได้ตัวเมียมันก็จะมีผลไปต่อไปต่ออย่างเงี้ยถ้าได้ตัวผู้ก็มีแต่นายห้อยเขา คือเป็นวัวของไทยพันธุ์ไทยกระโดนก็มีพันธุ์ไทยใหญ่ก็มี
ครับผม
แต่ถ้าถ้าวัวที่ฟาร์มเขาจะเป็นวัวพันธุ์ของบรามันอันนี้อันนี้ตื่นมากไม่มีไทยกระโดนนะ
ครับผม
มันมีแต่ไทยธรรมดามาถ้าไทยกระโดนมันจะตัวเล็กๆอืมอันนี้มันจะ
อันนี้มันติดเชื้อเร็วเพราะว่าสองเดือนถ้าคลอดสองเดือนเสร็จมันก็
มันจะเป็นนั่นแล้วเนาะ
มันจะเริ่มนั้นแล้ว
ทุกวันนี้ก็หาตัวผู้สวยๆมาใส่เนาะมันก็มี
ครับ
ใส่เอา
พันธุ์มันมาเองมันที่ก็ปล่อย บางทีอย่างอย่างพี่พลากรเขาจะมีวัวตัวตัวผู้ของเขาเขามันก็มาเองก็
มาคุมฝูง
เราก็ปล่อยให้มันเวลาตัวเมียห้าวก็ไล่ไป
ครับ
เป็นสัตว์
จ้าบางทีก็เอาตัวผู้มาใส่เท่าไหร่นะพันห้าร้อยบอก
พันหนึ่ง
เออตัวผู้มาใส่ตัวเมียห้าวก็เอาตัวผู้มาใส่ตัวละห้าร้อยอะไร
เลี้ยงวัวกันมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยมาเลี้ยงมา <laughs> เลี้ยงตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่านะเลี้ยง
ของปู ของปูมีเรายี่สิบปี
โอ้โห
มาเนาะ
เฮ้ยเจ
เริ่มต้นมาแต่ก่อนเยอะ
ตาดใหญ่ๆเนาะ เลี้ยงเริ่ม
สมัยก่อนนั้นไม่มีสระน้ำตรงนี้นะต้อง
สมัยก่อนสี่สิบกว่าตัวนะ
ครับ
ไล่กลับบ้านไปกินน้ำที่โน้นบางทีก็ไปถึงเลย
อ๋อ
แต่ก่อนมันไม่มีสระเนาะเดี๋ยวนี้เขามีสระมีอะไรกันเราก็
เกือบถึงราดยาง
เมื่อก่อนบรรยากาศมันเป็นแบบนี้ไหม
จ้ะ
เป็นแบบนี้
มันร่มรื่นกว่านี้อันนี้มันโล่งหมด
ร่มรื่นกว่านี้ใช่ไหมเมื่อก่อน
อันนี้ก็ตัด
แล้ว
เมื่อก่อนเป็นแต่ป่า
อ๋อ นี่ครับผมวัวก็จะเดินนู่นไปฝั่งนู้นนะครับ นู่น
แต่มาช่วงเย็นประมาณสักสามสี่โมงมันจะไปรวมกันหมดเลยจะไปรอเขาอยู่ทางนู้น วัวเขามันจะรู้สี่โมงเย็นมาหันหัวไปเลยแหละทิศตะวันตก
ไม่ต้องไล่หรอกนู่นไปนั่งปากทางคุยกันอยู่นู่นแหละคอย
เลี้ยงสลับกัน
จ้ะ
สลับวันหยุด
จ้ะ นี่มีสองคนนี่แหละที่สลับกันน้องนั้นก็นี่ก็ของเจ้าเดียวอะไรยี่สิบตัวละ
อืม
ยี่สิบตัว
มั้งนะ
ครับผม
บ้านใกล้กันไงเป็นพี่น้องกันก็เลย
บ้านบ้านก็ติดกันเนาะสองคนมีสองเจ้านี่
นี่คุย
วัว
ประมาณ
สนุกมาก
มาตามกัน
สามสิบกว่าตัว
ครับผม
สองสองอันก็สามสิบแล้ว
ครับผมเมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรเป็นอบตป่ะ
จ้า
อันนี้คือเกษียณอายุมาแล้วเปล่าครับหรือว่าไง
ยังครับยังอีกปีหนึ่ง
โอ้ย
อีกปีหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ายึดอาชีพเลี้ยงวัว
นี่น่าจะเตรียมนางสติ๊กยกมาโชว์แต่เนี้ย
ก็มาเปลี่ยนแม่บ้านบ้าง
อ๋อมาเปลี่ยนแม่บ้านปกติแม่บ้านเป็นคนเลี้ยง
ครับ
อืมนี่ครับผม
ได้นั่งคุยกันได้
บรรยายไม่ถูก
วันเดียวไม่ถูกให้เขามาทำงานด้วยเขาเราหนังสติ๊กหนังอะไร
ไปนั้นมาทำหนังสติ๊กอีกแล้ว
นี่คือวิธี
เราหนังสติ๊กได้
โอ
ชีวิตของคน้เลี้ยงวัวนั่งสติ๊ก
ไม้ละยี่สิบบาทพอเสร็จก็ไปเอามาจากบ้านอีกน่าจะเตรียมหนัง
อันนี้ได้อะไรครับนี่เอามาทำหนังสติ๊กโอ้โหนี่ครับผมหนังสติ๊กในตำนานเลยนะครับเนี่ย
ครับอ่านี่เอ๊ะทำเสร็จแล้วก็มีครับนี่
โอ้ ทำเสร็จแล้วก็มีเดี๋ยวดูฝีมือหน่อยครับ
ครับ ช่วงว่างๆครับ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 
โอ้กันกันดิ
นี่ครับ ป๋าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่มีวัวกี่ตัวครับ
วัวยี่สิบยี่สิบเอ็ดตัวครับ
โอ้โหนี่ครับผมแต่ละคนนะครับ
ครับ
นี่ นี่หนังสติ๊ก
นี่ดูที่สวยๆนี่เห็นไหมนี่
ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ทานเล็กนะ
อันนี้เอาไปขายในหมู่บ้านเหรอ
เวลาเวลาเราจะจะขายให้เขาก็
แน่นอนจริง
อ๋อช่วงว่างๆก็ทำอย่างนี้เลยครับ
ทาเล็กก่อน
งานฝีมือเนาะ
ครับ
ครับผม
เอ่อทำบ้างก็เลี้ยงดูวัวไปอย่างนี้แหละ
นี่ ต้องถามแบบนี้ว่า
ครับ
หัดทำหนังสติ๊กนี่มาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ทำ นานแล้วตั้งแต่เห็น ปู่ย่าตายายเขาพาทำมาก็
อ๋อครับผม
เรียนแบบไปมาแต่ก่อนครับ
เรียนแบบแกมาอืม ขายอันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันละ สิบบาทครับ
อันละสิบบาท
ถ้าถ้าใส่ย่างก็อันละยี่สิบครับ
ทำจากไม้อะไรครับ
ไม้อะไรนะไม้
<laughs>
เหมือนเอ
เออไม้
คนเลี้ยงวัวหางานทำ
ไม้ไม้เอบอก
เหมือนเอ
ไม้เอสัตว์
ภาษาเขมรเขาเรียกไม้อะไร
ไม้เดิมเพียครับ
เดิมเพีย
ครับ
นี่เขาเสร็จแล้ว
ภาษาไทยนี่ผมไม่รู้จริงๆนะ
ครับครับ
เสร็จแล้ว
ก็อย่างนี้แหละ
<laughs> นี่ครับ
ช่วงว่างๆก็ดูวัวบ้างนั่งเล่นคุยกันบ้างเหลาไปบ้างอย่างนี้มันก็
พอได้ส่งลูกเรียน
อืม
ครับผมโอ้โห
อืมพอได้แล้ว
ผมต้องถาม <laughs> พอได้ส่งลูกเรียน
อืม
ผมผมขอถามแบบนี้ วันหนึ่งทำกี่อันครับ
ครับ วันหนึ่งประมาณยี่สิบอันครับแล้วแต่แล้วแต่สิบอันบ้างยี่สิบอันบ้าง
โอ้โห
เจ้านี่วิ่งไปเอา
ครับก็
โอ
มาจาก
จะได้อ้ยู่
ที่บ้านน่ะ
สุดยอดมากเลย
อืม
แล้วเอาไปขายที่ไหนครับอันละยี่สิบอัน
เขามารับเอาที่บ้าน
เขาจะ เขาจะมารับนะจ๊ะ
อืม
อ๋อ มีคนมารับเอาที่บ้านเลย
ครับบางครั้งก็
เขาขาย เขาขายสมุนไพร
ไม่ถึงแล้วแต่บางครั้งก็เอามาไม่ได้เอามาบ้างอย่างเงี้ยนะ
พวกที่เขาขายสมุนไพรเขาจะมารับไปขายต่อจ้ะ
ครับผม มีงานแบบงานยากไหมอย่างเช่นแกะสลักแกะอะไรด้วยมีไหม
ก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับ
ไม่ค่อยได้ทำใช่ไหมแต่ทำเป็นไหม
ทำแต่ ธรรมดาครับ
ธรรมดาใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่ครับผมงานฝีมือนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผม
งานเลี้ยง ครับ
โอ้บางดีนเนที่บ้านอ่ะอาพาชเล็กหมู
งานเลี้ยงวัวก็มีอย่างนี้แหละ
ครับผม
นะบางดีนเนนะ
บางทีก็สารอะไรบ้างสารพวกตะกงตะกร้าแต่
นั่งดูวัวไปแล้วก็
ครับ
ทำอันนี้ไป
ครับครับ
วัวมันอยู่มันไม่
อืม วัวของพ่อตัวไหนบ้างครับ
นี่นี่ นี่ตัวขาวนี่ตัวนี้ทั้งหมดเลยครับนั่น
ตัวนี้ใช่ไหมเดินกำลังเดินมาใช่ไหม นั่นนั่นกำลังเดินมานะครับ อากาศมันร้อนมากเลยครับผมวันนี้
ครับ
แต่วัวชอบถ้าร้อนชอบถ้าอากาศฝนตกวิ่งเข้าบ้านนะวัวไม่ชอบนะถ้าฝน
โอ้ ครับผม ถ้าฝนตกในวัววิ่งเข้าบ้านเลย เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่หรอก
อืม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่งานฝีมือนะครับ เอ้หนังกระติก
นั่นกระติก
อ่าเตรียมไม้มาเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ โอ้ในตะกร้านี่ครับ แน่นอนจริง โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทั้งสี่ท่านครับ ขอบคุณมากครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ